โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนี่ยเองนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกม lol wild rift นะครับผมไม่ได้เล่นมานานมากจนตอนนี้มีเขาเรียกอะไรนะฮีโร่ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมคือไอเลเลียและเลเวน ไม่ได้ชื่ออย่างนี้ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึงนะครับว่ามีตัวไหนมาใหม่นะครับผม
One eternity later.
มันเปิดร้านจะง่ายกว่าไหมเปิดร้านดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยนี่ครับตัวนี้แหละกดไปที่แชมเปี้ยนแล้วกันนะมันชื่อว่ารีเวนนะครับผมไอเรียนรีเวนนะครับซึ่งตอนนี้ตัวละครผมก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับผมเลยจะตบไอ้พวกเวน2ตัวนี้นะครับผมจะกดแมทแล้วไปตบกับแม่งเลยนะครับเพราะว่าผมเกลียดพวกที่เล่น2ตัวนี้มากถ้าอยู่ทีมเรามันก็จะเป็นแค่ลูกเจี๊ยบแต่ถ้าอยู่ทีมตรงข้ามมันจะเป็นมังกรเว้ยคืออะไรไม่สมดุลงั้นเราจะมาแก้สมดุลของเกมนี้กันนะครับผมไปเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับไปกันโอเคในที่สุดเราก็เจอ map แล้วนะครับเราจะขอกดเป็นเลนกลางนะครับผมไปเลนกลางเลยนะครับเลือกฮีโร่ก่อนโอเคผมจะเอาตัวนี้นะครับผมเพื่อมาการตบไอเรียและรีเวนนะครับผมนี่เลยอากาลินะครับต้องมี skin ด้วยและที่สำคัญต้องพากย์ญี่ปุ่นด้วยเยี่ยมไปกัน
ワイルドリフトへようこそ。
นี่ครับ เสียงญี่ปุ่นเท่จริงๆเลยโอเคอยู่ในเกมนะครับ <laughs> แต่เราน่าจะได้เจอมันกับ bot นะครับผมพอดูชื่อแล้วก็แบบไม่รู้ตาต่อไปน่าจะผมน่าจะลองไปเล่นแรงๆดูนะครับเผื่อมันแบบกดแล้วเจอไงเรามาเจอกับ bot เนี่ยมันเสียเวลาไม่รู้ใช่ bot หรือเปล่านะแต่น่าจะใช่แหละถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับถ้ามาเห็นคลิปนี้ใช่ bot แหละ
ファーストブラッド。
First Blood แล้วเลนบน
敵を倒しました。味方が倒されました。
ไม่ใช่ดิ เอ้าแล้วมันก็แตกด้วยมากไปแล้วนะไอ้หนูเวนนี่สองตัวเลยคีปสุดยอดอากาลีก็ผมคิดว่ามันเล่นยากอยู่นะสำหรับผมอะแต่ damage มันแรงมากเลยโอเคตายแล้วหนูเวน
敵を倒しました。
ส่งหนูเวนกลับบ้านได้ขอเคลียร์ creep ก่อนป่าเขาคงไม่มาหรอกนะแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามี skill 3นะครับจะมา gank ไหมหิวปูครับน้องๆหิวปูเพื่อนนะครับขอกินหน่อยนะนะเพื่อนนะ
敵を倒しました。敵を倒しました。
ตายไปสิ อุ๊ย
倒されました。
เฮ้ยมันเวลเอ้ยเอาดิฆ่ามันดิไปแข้ง
このチャンピオンを攻撃。
มี slow มันไม่มีเหรอพวกนายไม่มี
味方が倒されました。
slow กันเหรอมาดิไปถอยไปเถอะ
退却。
กลับเลนดิกลับเลนไปแล้วไป
ボットレーンのタワー退却。
กลับเลนพวกหัวแข็งเอ้ยเอาละมีเอาละเสร็จละ โอ้นั่นไงแม่งมากันหมดแล้วอดเลยอดคิวเลยตัวหนึ่งไม่เป็นไร ต้อง save ก่อน
トップレーンのタワーが攻撃されています。移動中です。
save เลือด save เลือด เด็กเวท ไม่โดนกูแบบ
倒されました。
ความหิวเป็นเหตุอีกแล้ว อาเรียนะครับผม เสียใจแต่ก็ ดีแล้วแหละ เพราะตานี้บอทแม่งกดไอเรียมาผมก็คงโง่แดกจริง
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。敵を倒しました。
เก่งกันจริงๆละคน
ドラゴンが出現します。移動中です。
โอ้ยอันตีเลยวะ เอ้าชิฟแฟตโลปิก
敵を倒しました。
อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยเลนกลางได้บวกอยู่เลนกลางได้บวกได้บวก มาดิครับ เฮ้ยมึงยังตันกูโดนอีก กูตายเนี่ย
トップレーンのタワーが攻撃されています。
โอ้โหเพื่อนยืนตั้งนานไม่มึงได้คีป โทษนี่เป็นของกูไม่ต้องเอาสแต็กมึงอะ คนหรือคน น่าจะเป็นบอทแหละ ก็มาดีก็มาดีรัก ก็มาดี
味方が倒されました。
มาด
リフトヘラルドが出現しました。
ี คิดจะหนีฮะ โอ้ยมึง จูเก่งเหรอ
敵を倒しました。
อุ้ย โอ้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  โอ้ช่วยกูหน่อย
敵を倒しました。
ตายอีก ผมเห็นในตัวกระปุกลุกมันมาข้างบนนี่งั้นเราต้องฆ่าตัวกระปุกลุก กระปุกลุก โอ้ my god ไอ้ห่าเอ้ยอันตีไปกดไป จังหวะนี้ต้องช่วยตัวเองแล้ว
トップレーンのタワーが攻撃されています。
ผมคิดว่าผมต้องดันบนไปก่อนวะไม่งั้นเอากดผิดอีกกูรีบผลไปหมดแล้วลนไปหมดแล้ว
敵のタワーを破壊。
ป้อมกลางแตกทีแล้วก็ชิวๆดันคีไปให้มีเลนฟาร์ม
ミッドレーンのタワーが攻撃、ボットレーンのタワーが攻撃されています。
ร้องเต็มเลย
移動中です。
ชิวๆครับชิวๆใครมาก็ค่อยฆ่ามัน
敵のタワーを破壊しました。
ต้องสั่งการทีมนะครับเฮ้ยได้อยู่
敵を倒しました。
โอ้ เอ๊
倒されました。
มึงโง่กูมึงโง่เนี่ย ไม่เอ้ย
味方が倒されました。
ตายอีก นั่นสกิลพลาดอีกกู โอ้ โอ้โห โดนแล้วเน้นๆดอกนี้
敵を倒しました。
แตกซะ
敵を倒しました。
ไม่เป็นไรไอ้ปุกลูกมึงโดนลุมสอง ไงก็ตายปุกลูกไงก็ตาย
味方が倒されました。
โอ้เรียบร้อย
バロンを攻撃、移動中です。
ลาดด้วยเอาดิ ตายหาแม่งคิว7โดน โอ้โอ้เชียร์แล้วเชียร์แล้ว ถอยมาถอยมา ได้อยู่นะ
アンストッパブル。
ได้อยู่นะ
ダブルキル。
เออ
ドミネーティング。バロンを攻撃。
ไปแล้วจ้า ไม่รอดเฉยเลยโอ้ยรอตายแล้วกูอุ้ยเอาเพลย์เอาเพลย์ มาดิ
味方が倒されました。
โอ้โห เอาละมึง จะแฟดทำไมฮะโอ๊ย ไอเด็กนี่มันเซนส์ดีจริงๆเลยเบื่อมัน กดแล้ว รอเกิดนานมาแล้วไป จัดการมันแค่ ADC กากๆตัวหนึ่งฆ่ากันไม่ได้เหรอฮะ ตาย มึงด้วยปุกลุก
倒しました。
คิดว่ามึงจะรอดนะ
敵のタワーを破壊しました。
ฆ่ากูไปหลายตัวแล้ว เอาเฮ้ย มีต้าน skill เหรอฮะ ต้าน skill ก็ไม่ช่วย ก็มาดิ บนเขาบวกกันช่างหัวเขาดิ เราเกี่ยวอะไรด้วย เอาป้อมดีกว่า เล็งแม่น แล้วเข้าไปงับเข้าไปแล้วก็ตีทีหนึ่งแล้วก็ออกมาตีทีหนึ่ง
倒されました。
แต่มันถอยวะ โอ้ยมึงวิ่งมาไกลแต่ไม่ได้ฆ่าวะโทษที ฆ่าก็ได้มาดิ มาดิเป็นไงล่ะ นี่แหละของจริงคลิฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างเธอจริงๆ เอาละมึงเป็น ADC ที่ไม่หลงเหลือใครแล้วมึงก็ตายซะ
敵を倒しました。
โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ เอาละมึงเป็น
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
เขินกลับแล้ว บาย skill 1 skill 2เขา skill 1ตีธรรมดาแตกเลยมึงกลัวทำไมฮะ มึงกลัวหมาทำไมเนี่ยดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเอ้าเด็ก เกลียดเด็กเส้นดีคนจริง
ランページ。
ไม่ได้คิวด้วยกู <laughs> ไอ้นาซัดไอ้หน้าหมา มันก็เป็นหมาเลยนี่หว่า วิเฟียล่าเฟียล่าเฟียล่าดันคนเดียวสนุกไหมฮะ สนุกไหมหืม หืม โอ้เอาเฮ้ย ไม่น้องตายพวกกูอย่าไปตายโง่ๆกับเพื่อนกูเลยขาด โอ้ย ดึงมันทั้งตัวเพื่อน นะเนี่ยทั้งตัวหนึ่ง โอ้ถอยดีกว่าโอ้ไป เอามังกรดีกว่าเนี่ย
ドラゴンを攻撃。
เนี่ยพวกมึงรีบกันอะ
味方が倒されました。アンストッパブル。
เนี่ย ไม่ช่วยด้วย
味方が倒され。
<laughs> ไม่ตายก็ช่างหัวแม่งก็จบไปแล้ว <laughs> โอ้โห
ビクトリー。
ไม่เห็นดีเลยชนะโอ้ไม่ตึงเลยไม่ตึงมันก็ตึงนะ MVP ด้วย คิวทั้งหมด20ตาย7ช่วย6นะครับผมก็เอาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับวันนี้นะไม่ได้เจอพวกไอเรเลียแล้วก็ริเวนเลยนะผมไม่ได้เจอเลยนะสองตัวนี้ไม่ได้ตบเลยมาตบพวกนี้แทนแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนจะชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะรักมากๆเลยขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ